สุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะที่ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติหรือป.ป.ส.แถลงผลยุทธการพิทักษ์ไทยยึดทรัพย์ตัดวงจรยาเสพติดครั้งที่ 3 นะฮะเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มเจ๊เหมยหรือว่านางสาวเขมิกาใจปินตาที่เป็นตัวกลางการโอนเงินค้ายาเสพติด 17 จุดใน 4 จังหวัดที่บอกก็มีกรุงเทพมีนราธิวาสมีสมุทรปราการและชลบุรีตรวจยึดอายัดทรัพย์สินได้รวมเป็นพันกว่าล้านบาทเลยฮะ จับผู้ต้องหาตามหมายจับที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมทางการเงินของเครือข่ายได้มีนางสาวดุลยรักษ์ว่องไวยนต์นางสาวตงเฉินนายสุชัยเครือแก้วและก็ยังจับกุมผู้ต้องหาที่ทำหน้าที่ขนส่งเฮโรอีนไปยังมาเลเซียมีนีราเจเงาะมีมูฮัมมาฟาอิสยูโซะแล้วก็มีไฟโซอาแวร์ด้วยจากที่ศาลเนี่ยอนุมัติหมายจับทั้งหมด10 คนนะฮะ กลุ่มผู้ต้องหาทำหน้าที่โอนเงินผ่านเจ๊เหมยเพื่อจะส่งต่อไปยังนายหลงซึ่งเป็นเจ้าของแหล่งผลิตที่อยู่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมโดยนายหลงเนี่ยร่วมกับคนไทยเปิดบริษัทรับแลกเงินตรานะฮะเพื่อฟอกเงินและโอนเงินจากการค้ายาเสพติดและก็ยังพบว่าเปิดบริษัทบังหน้าอีกถึง8แห่งเนื่องจากไม่พบการเคลื่อนไหวของการทำธุรกรรมทางการเงินของบริษัททางคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าได้กำชับให้เร่งขยายผลเครือข่ายประสานไปยังมาเลเซียเพื่อจับกุมเครือข่ายที่เหลือนะครับแล้วก็ให้สืบสวนไปยังต้นทางจับกุมนายหลงที่เป็นเจ้าของโรงงานผลิตยาเสพติดที่เป็นตัวการใหญ่ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งแต่ 1 ตุลาคมปีที่แล้วปี 63 จนมาถึง 5 กรกฎาคมก็คือวันนี้ป.ป.ส. ยึดทรัพย์สินคดียาเสพติดได้แล้วกว่า 5,600 ล้านบาทครับ